เกษตรกรไทยในยุค สี่จุดศูนย์ นอกจากจะต้องมีผลผลิตที่สามารถแข่งขันในตลาดได้แล้ว ยังจะต้องมีการป้องกันความเสียหายในกระบวนการผลิตอีกด้วย จำเป็นจะต้องมีนวัตกรรมมาช่วยในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ให้มีประสิทธิภาพ การคิดค้นแอปพลิเคชันมาช่วยในการบริหารจัดการฟาร์ม จึงเป็นคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจ
สำหรับปัญหาที่เราเจอในกลุ่มเกษตรกรที่เป็นแบบขนาดรายย่อยหรือเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาเนี่ยมีความเสี่ยงในการสูญเสียค่อนข้างมาก เพราะว่าเขา control อะไรแบบลำบากมากๆนะคะ ก็เลยคิดเป็นระบบบริหารจัดการฟาร์มสัตว์ปีกในนาม Farmz Master นะคะ สำหรับการทำงานของตัวระบบบริหารฟาร์มสัตว์ปีกตัวนี้นะคะ เราจะมี อุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิเนาะวัดสภาพอากาศภายในโรงเรือนนะคะ ที่เป็นแบบ ไอ โอ ที ก็คือ Internet of Things ก็คือไปติดที่โรงเรือน แล้วก็จะส่งข้อมูลรายงานสภาพบรรยากาศเข้ามาที่เกษตรกรนะคะ ทีนี้เกษตรกรก็จะดูผ่าน มือถือได้ดูผ่านสมาร์ทโฟนได้นะคะ เงินทุนเนี่ยมันมาพร้อมความคาดหวังเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเงินทุนแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องมีความต้องจริงจังในธุรกิจมากขึ้น จากแผนที่เราคิดในเชิงของการเป็นนักศึกษาเนี่ยพอมันต้องเริ่มกลายมาเป็นธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราต้องเซตตัวเองขึ้นมาพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้พร้อมสำหรับ run ธุรกิจจริงๆอะค่ะนี่คือสิ่งที่เราได้จากการทำงานร่วมกับ TED Fund
Farmz Master เป็นหนึ่งในโครงการที่กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Fund สนับสนุนส่งเสริมผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยี โดยให้ทุนและความรู้ในการดำเนินธุรกิจได้จริง และสามารถก้าวเข้าสู่เวทีธุรกิจได้อย่างมั่นใจ